อีกหนึ่งตัวครับ สวยครับสวย สับสิครับครับผลงานครับ วันนี้ นักตกปลาทุกท่านครับเจอกับผมเลยนะครับเอ็มงัดแหลกจากช่อง Fishing Camp Thailand นะครับ ก็วันนี้ ออกมาตก ชิงหลิวนะครับ บ่อสามพี่น้อง แถว ลำลูกกาคลอง14นะครับ
นี่คันเข้ามาจากที่ป่ะ
ใช่ครับ
มาเก็บเงินเลยครับ
ค่าคัน200ใช่ไหมครับ
ครับ ได้ยังพี่
<laughs> ยังไม่ตั้งของ
พักผ่อนเนี่ย
<laughs> มี พี่เข้ามาเก็บค่าคันไปแล้วครับค่าคัน200ครับเอาปลาออกได้หมดครับวันนี้เราจะใช้ เหยื่อ ไฮเกต สับสิครับนะครับเหมือนเดิม กับบ่อเหมา ดูกันครับว่า จะมีผลงาน ไปฝากน้าหรือเปล่านะครับ บ่อนี้ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับมีน้ามา ก่อนแล้ว2ท่านนะครับ สมเดียวกันครับ ผมตอนนี้เรา จะมาประกอบเบ็ดก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ มาร้านเหมือนเดิม ของใหม่นะครับวันนี้ ทั้งทุนทั้งคัน นี่ พระเอกของเราวันนี้ครับ สั่งมาหมาดๆครับ ทุน หางโป่งครับของ มา สังทอง สีสุกนะครับ อย่าตั้งทุนก่อนนะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ ทุนค่อนข้างเล็กนะครับนี่ ไม่ได้ใส่ตะกัวเลยครับใส่แต่ลูกหมุนอย่างเดียว Yes sir เรียบร้อยครับ สุดยอดเลยครับ เปลี่ยนไซส์นี้ ไซส์สวยครับแต้มแรกมาแล้วครับ เกือบทั้งวันครับ ตะเพียนไซส์นี้ครับ ตามผลงานต่อไปครับ เอาอีกแล้ว โอ้ โดนปลาหมอครับ ปลาหมอเราก็เก็บครับ แต่ตังแล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาตกเป็น หลังนะครับ หลังปลากิน นี่โอ้ย อีกแล้ว เอาอีกแล้ว ใส่นี้อีกแล้วตะเพียนสวยๆมาอีกแล้วครับ แต้มที่สองครับวันนี้ เปลี่ยนคันครับ อีกหนึ่งตัวครับ สวยครับสวย สับสิครับครับผลงานครับ ตอนนี้ เอาเรื่องครับสับสิครับ ตอนนี้เปลี่ยนคันเป็น อัลฟา 5H ครับ ตก รังปลากิน คันระยะ 3.9 นะครับตอนนี้ เปลี่ยนจาก 36 เป็น 39 ดู ลองคันใหม่ครับ จะมีผลงานไหม นานาท่านไหนจ้าสนใจก็ มาลองตกกันได้นะครับลำลูกกาคลอง 14 ค่าคัน 200 ปลาออกได้หมดนะครับ กติกาสากล ตัวหนึ่งครับ ตะเพียนอีกแล้ว ตัวที่สาม ประมาณครับ สายรั้งครับสายรั้งครับวันนี้ เอาแล้ นางฟ้าของเรามาแล้ว ฟ้าของเรามาแล้ว ชึบ เรียบร้อย อีสัง โอ้โห ตามหาทั้งวันครับวันนี้ มาจนได้ครับ ไม่ได้เลยครับ เอา ยอดครับ อีกแล้วตะเพียนอีกแล้ว ใสสวยครับใสสวยอีกแล้ว ใสสวยอีกแล้วสับสิครับ ปลาก็ถือว่าเข้าเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ สำหรับ บ่อ สามพี่น้อง คลอง14ลำลูกกา ฝากผลงานเหยื่อตกปลา สับสิครับได้เลยครับ งานชิงหลิวสปิ๋ว ไอเกต สับสิครับ อีก2 ชั่วโมงครับ ดูว่าจะได้กี่แต้มครับ มาแล้ว เจ็บ ไม่ทะลุครับ มันไม่ทะลุครับ โดนแค่เกล็ดมา เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเมื่อกี้วัด ไปแล้ว ทันอีกแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมนายเอ็มงัดแหลกนะครับ ที่แคมป์ไทยแลนด์ก็ น่าจะจบทริป ตอนนี้นะครับวันนี้ชิงหลิว นะครับบ่อเหมาค่าคัน200ปลาออกได้หมดนะครับ ผลงานอย่าตกปลาสับสิครับไฮเกตนะครับ ดูผลงานกันครับว่าวันนี้ จัดไปกี่หางครับ ครับผลงานครับ งานวันนี้ครับ นี่เลย สวยๆครับ ฝากผลงานมาด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ เตรียมปลาเสร็จแล้วครับ
วัตถุดิบเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน
ปลาที่เราไปตกได้มาครับวันนี้ เราจะเชฟคุณจะทำปลาส้มครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ส้มปลาตะเพียน
ขอออยแป๊บ
นะครับนี่เครื่องปรุงกระเทียมนะครับ แล้วอันนี้เบียร์ <laughs> อันนี้ผงนัวอันนี้เกลือ
นะฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เขียวๆนี่ไม่เกี่ยว
มาไปเอาทัพพีมาให้ ดูนะฮะแต่เราต้องผ่านอย.นิดนึงนะฮะเชฟขุนนะฮะเชฟชน ถ้าเชฟชนอยู่นะฮะผมแพ้เขานะฮะเขามัน original นะครับสูตรดั้งเดิมนะฮะตอนนี้เขาไม่อยู่ก็ลองเลียนแบบเขานิดนึง นะครับ อันนี้คือ ข้าวเหนียวนะครับ ทำให้มันเปรี้ยวนะครับบวกกับกระเทียมนะครับกระเทียมเราก็โขกพอคลุกคลิกนะครับ แล้วก็ต้องอย.นิดนึงนะช่วงนี้โควิดนะครับเราต้อง แถลงนโยบายรัฐบาลนิดนึง ปึ๊บ นะครับ พอนี่ได้ที่ปึ๊บนะฮะระวังนะฮะถุงเรายังได้ใช้ต่อได้อีกนะฮะ ต่อจะไปจะเป็นรสชาตินะฮะรสชาติ ความเปรี้ยวอยู่ที่นี่นะฮะโอเคครับนะครับเครื่องปรุงเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราจะเป็นการ ผสมนะครับเพื่อจะให้เข้าเนื้อปลาแต่แถวอีสานเขาเอื้อนโคเล่นะพี่น้อง เนี่ยเห็นว่าเนี่ยเอาลงแล้วเด้ออันนี้มันเป็นข้าวเหนียวมูนนะครับนี่เครื่องปรุงปลาส้มเอาลงไปพี่น้องลงไป เดี๋ยวดูนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะผู้ช่วยกุ๊กจับจานไว้นะ ดูนะครับ เราก็ขยี้ให้เข้าเพื่อจะให้เครื่องปรุงเนี่ยมันเข้ากับเนื้อปลาที่เราบั้งไว้นะพี่น้องเห็นนะ เห็นนะ เราขยี้แบบนี้ปึ๊บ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  เห็นไหม นี่ตัวนี้ยังไม่ใส่กิ๊บหายแล้ว ไข่มี 4 ตัวอีกตัวหนึ่งไม่มี นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นปลา ตะเพียนไข่นะครับแล้วราคาอัปเกรดขึ้นมาได้นะครับจากตัวละ20ถ้าพอมีไข่เพิ่มขึ้นมาอีกครับเป็น50นะครับ พี่น้อง นี่นะ ความเปรี้ยวจะอยู่ที่นี้นะฮะ
นี่นะครับ วิธีการ รักษาปลาที่ตกมาได้นะครับ ผม การทำปลาส้มเป็นวิถีถิ่นไทยนะครับ ที่เราทำกันตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ วิธีการถนอมอาหารนะครับ ให้เรากินกันไปได้นานๆนะครับ ดีกว่าให้ปลามันมาเสียนะครับ
พอ
นะครับผมการตกปลามันไม่ได้เป็นเรื่อง
เอาตัวนี้ไปนะฮะเก็บนะฮะ
มันไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับ
ต่อไปจะเป็นการ packing นะฮะ packing
นะครับ packing มันไม่ยากนะครับนี่นะครับเราทำเมื่อเราหมักปลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มัดให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อเป็นการถนอมอาหารแบบ สมัยก่อนนะครับผมที่เขา หมักแล้วก็ขับไปรับภรรยาครับไปรับภรรยา
ปั๊บปั๊บนะฮะ
ครับผม
นะฮะ packing นะฮะ
มันเป็นแผนครับมันเป็นแผน ระยะเวลาการใช้ก็อาจจะหมักเอาไว้ประมาณ 3-5 วันนะครับน้องๆหนูๆคนไหนที่
นี่ฮะ
ไปตกปลามาได้นะครับ ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ Fishing Camp Thailand ครับผม
นี่ฮะทริปของเราวันนี้นะฮะส่งผลงานโดยเด็กเทพนะฮะเด็กเทพสุดยอดเลยแล้วฮะ